เจ็บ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  เฮ้ยเจ็บสัตว์หมาเลย ไป เจ็บหลัง
ซีทีอ้าว ซีทีครับ เก็บบทมึงยศอัพเว้ย นี่พูดจริง
ใช่
ยศอัพแน่นอน